สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ โยทะกา จุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันจันทร์นี้นะคะ เป็นวันแห่งศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ และวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของโยนี้เป็นคนพิเศษพิเศษเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ตะวันวัตุยานะคะ ศิลปินศิลปาธรสาขาทัศนศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตะวัน
สวัสดีครับ
นี่โยเห็นไหมโยแบบโยท่องมากเลยนะ ก่อนเข้ารายการโยท่อง ฉันต้องต่อต้องพูดแบบว่าอวยยศให้เต็ม เพราะว่าวันนี้เนี่ยแฟนคลับพี่ตะวันเนี่ยเยอะมาก
ครับ
คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าพี่ตะวันเป็นคนที่ คือเป็นคนที่ เอฟ ซี อ่ะคนเยอะจริงๆ และมี เอฟ ซี หลายรุ่นมากด้วยนะคะ กระจัดกระจายทุกรุ่นและทุกทุกเอ่อเรียกเรียกเกือบจะทุกประเทศแล้วมั้งคะพี่ตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่เพิ่งจะกลับมาจากไปประเทศเอ่อไปที่ฝรั่งเศสมาใช่ไหมคะ
ครับไปเมืองลาโฮเชลครับ
ค่ะ เห็นโยอุตส่าห์เขียนไว้อย่างดีนะเนี่ยนะ ไปแบบว่าไปไป residency พี่บอกออกไปขายแรงงาน <laughs>
ก็ก็ก็ใช่ครับเขาก็จ้างไปทำงานนะครับวาดรูปแล้วก็จัด exhibition ก็ก็ก็มันก็เป็นการใช้แรงงานอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นคงจะต้องอธิบายให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ การที่บอกว่าเดินทางไปไปอยู่ที่นั่นเนี่ยคือเป็น residency residency คืออะไรคะสำหรับศิลปิน
คืออย่างเงี้ยครับอ่า ประเทศที่เขาให้ความสำคัญกับ art มากๆเนี่ย
ค่ะ
อ่าเขาจะมีโครงการแบบเชิญศิลปินอ่าอาจจะชาติเดียวกันหรืออาจจะต่างชาติเนี่ยมาเป็นศิลปินสำนักเพื่อ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่าให้ศิลปินเนี่ยได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วก็ได้สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันมีอ่าแทบจะทุกเมืองนะเท่าเท่าเท่าที่ผมรู้อะแต่ว่าพอดีว่าเมืองลาโฮเชลเนี่ย
ค่ะ
เขาทำมานานแล้ว residency อันเนี้ยมีน่าจะเกิน ยี่สิบ ปีอะครับแล้วก็มีอาร์มีศิลปินไทยเนี่ยไปทุกปีนะครับเขา
ค่ะ อืม
อ่า director ที่ ที่เชิญผมเนี่ยเขาค่อนข้างจะ
ค่ะ
อ่ามี connection กับอ่าศิลปินไทยเขาเคยเป็นอ่า ทูตวัฒนธรรมของสมาคมฝรั่งเศสเมื่อ
ค่ะ
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะผูกพันกับประเทศไทย
ค่ะ
เนี่ยเมื่อสองวันที่แล้วเขาเพิ่งมาเราก็เราก็เพิ่งกินข้าวกัน
อือหือ
อันอันนี้คือเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ คือในส่วนของ residency เนี่ยคือเขาทางหมายถึงว่าทางประเทศต้นเอ่อต้นทางเนี่ยค่ะเขาจะเป็นคนออกดูแลในส่วนของค่าใช้จ่ายให้ให้กับเราหรือยังไงคะ
ครับ ก็ทุกอย่างนะครับก็ตั้งแต่ออกจดหมายเชิญทำวีซ่าวีซ่าผมก็เป็นวีซ่าอ่าวัฒนธรรมเป็น
ค่ะ
culture visa แล้วก็ฟรีค่าทำวีซ่าด้วยเหมือนเขาเขาเหมือนรัฐเขาเชิญเราไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะอือหือ
แล้วก็ไปพำนักอยู่ที่เมืองนั้นแล้ว ก็เขาก็จะมีคนที่มาดูแลเรามีค่าใช้จ่ายอ่า อาหารค่า
ค่ะ
อุปกรณ์วาดรูปอะไรเงี้ยมีที่พักอะไรเงี้ยค่าเดินทางทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ ที่เขาจะดูแลเราทั้งหมดเลยใช่ไหมคะคราวนี้ว่าอย่างปกติอย่างเราไปใช่ไหมคะอย่างพี่ตะวันไปถึงเนี่ยอันดับแรกเราต้องไปทำอะไรมั่งเออ
ก็ จริงๆที่นี่เขาก็ residency ส่วนใหญ่เขาจะมีเงื่อนไขของเขา
ค่ะ
ซึ่งต่างกันไปแต่ว่าที่ผมไปเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้ขออะไรเลยเขางานก็ไม่ต้องให้เขาด้วยนะเขาขอ
อืม
ทำ art ขึ้นมาแล้วแต่ว่า อ่าแขนงไหนนะอย่างอย่างตอนผมไปอยู่
ค่ะ
ผมเป็น painter ใช่ไหมผมทำจิตรกรรมแต่ว่าจะมี artist Brazilian ที่เขาทำ
ค่ะ
เป็นวิดีโอ แล้วก็ทำแบบเหมือน
ค่ะ
writing อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีนักเขียนด้วย
อืม
ซึ่งแต่ละคนก็ทำสิ่งที่ตัวเองถนัด
ค่ะ
แล้วก็ทำ exhibition ก็จะมี
ค่ะ
space gallery อยู่ครับ
อืมค่ะ
อันนี้คือ
แล้วครั้ง
ที่เขาขออย่าง
ค่ะ ค่ะคราวนี้ว่าอย่างครั้งนี้ที่พี่ตะวันไปเนี่ยมีศิลปินจากกี่ประเทศคะ
ทุกอ่าปกติจะมีคนที่อยู่ใน residency เนี้ยประมาณสามคน อันนี้เป็น residency ขนาดเล็ก ผมเคยไปที่มันมีหลายคนก็มีกว่านี้ก็มีนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เคยเคยไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
เคยไปแชร์สตูดิโออยู่ที่ไต้หวันอะไรเงี้ยซึ่งมี
ค่ะ
หลายคน มันมันก็แล้วแต่
ค่ะ
สเกลของ residency ครับ
ค่ะคราวนี้การไปฝรั่งเศสครั้งนี้มีอะไรตื่นเต้นบ้างคะพี่ตะวัน
ก็ ผมอะไม่ได้ไปฝรั่งเศสนานแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศยุโรปเป็นเป็นประเทศแรกที่ผมได้ไปเลยนะ ตอนนั้นผมไป
ค่ะ
ปีสองพันสองพัน พันแปดสองพันแปดใช่ ผม
ค่ะ
มีมีโชว์กับพี่หริธรพี่หริธรกำลังจะเป็นอ่า
อือฮึ
artist ในใน Bangkok Art Biennale ตอนนั้นเรามีแสดงคู่กันที่
ค่ะ
อ่าประเทศเบลเยียมบรัสเซล
ค่ะ
แต่ว่าเราอะไปลงที่ที่ปารีสเราอยู่ฝรั่งเศสก่อน ผมก็เลยเหมือนแบบเนี่ย
ค่ะ
ผูกพันค่อนข้างผูกพันกับประเทศฝรั่งเศสเพราะผมไปโชว์ที่ปารีสเนี่ยหลายครั้งเหมือนกันแต่ผมมันไม่เคย
ค่ะ
residency ที่ฝรั่งเศสเลยอันนี้เป็นครั้งแรก
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกัน
ค่ะจริงๆแล้วเราอย่างเอ่อตอนที่เขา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 มีการคัดเลือกหรือเปล่าคะหรือว่าเขาดูแล้วเขามองแล้วเขาก็เชิญไปเลย
คือ residency อันนี้อ่ามันจะมีทั้งการคัดเลือกแล้วก็ทั้งการเชิญแต่อย่างเคสผมเนี่ยเป็นเป็นการเชิญ
เป็นการเชิญค่ะ
director เขาติดตามงานผมอยู่แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเอาช่วงนี้แหละอยากจะเชิญตะวันมาแต่แต่เรา plan ล่วงหน้ากันประมาณสองปีนะครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ อืมค่ะ
คิดแล้วก็เดือนหน้าไปได้เลยไม่ใช่มันมีคิวอยู่
ค่ะ ค่ะก็ต้องแปลว่าเขาก็ต้องดูตั้งแต่ก่อนที่พี่ตะวันจะได้รับรางวัลอีก
ครับซึ่งเอ่อ artist ที่ผมเจอเจอเนี่ยอ่าโอเคเล่าให้ฟัง artist บา Brazilian เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะ
ค่ะ
ไป competition เขาไปแบบเหมือนไปแข่งขัน อ่าตัว
ค่ะ
art ในประเทศเขาอะที่ริโอจาเนเอ่อ เนี่ยเมืองหลวงของบราซิลอะ แล้วเขาชนะที่หนึ่งรางวัลก็คือได้ไปฝรั่งเศส
อือฮึ ค่ะ
อ่าอันนี้คือมันเป็นการ
ค่ะ
competition แต่ของผมเนี่ยคือเป็นเคสเชิญ
อือฮึ อือฮึ ค่ะคราวนี้ว่าอย่างอ่าอย่างวงการอ่าศิลปะที่ฝรั่งเศสพอหลังจากที่พี่ตะวันไปเมื่อปีนะสองพันแปดใช่ไหมคะแล้วจนถึงตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะการพัฒนาของเขา
เขา เขาเป็น จริงๆถ้าถามอันนี้มันก็ตอบได้กว้างๆเหมือนกันคือ
อืม
art ในโลกเนี้ยมันก็จะมีหลายแบบอะนะมันจะมี contemporary
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนของที่เป็นเป็น
ค่ะ
modern เป็น
ค่ะ
อ่า แนวแนวอื่นอยู่อีกถ้าถ้าถามผมแรกๆที่ผมไปเนี่ยผมมาสนใจ
ค่ะ
contemporary เพราะว่าผมยังไม่รู้จักมันเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าผมมาดูงานเยอะคือคือการไปไปยุโรปครั้งแรกอะสำหรับทุกคนที่ไปครั้งแรกนะศิลปินเนี่ยเขาก็อยากไปดูงานที่เขาเคยเห็นแต่ในหนังสือเขาไม่เคยเห็นของจริงเช่น
อือหือ ค่ะ อือหืออือหือ
งานปิกัสโซหรืองาน
ปิกัสโซ อ่ะ
วานก๊อกหรืองาน
ค่ะ โมดิกินี่
painting ใช่ในยุคคลาสสิกอะไรเงี้ยซึ่งแบบอยากรู้ว่าของจริงด้วยตาเนี่ยมันเป็นโมนาลิซาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อ่าค่ะ
แต่อย่างเนี้ยผมไปผมก็ดูทุกอย่างแหละแล้วก็ดูสิ่งที่มันเป็น contemporary ด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าคำถามของของโยเมื่อกี้คือ วงการมันมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไปไหมใช่ใช่
ผมคิดว่ามันก็ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนักนะมันก็จะมีส่วนแบบ คือถ้าถามถึง museum ที่เขาโชว์ของที่มันเป็น
ค่ะ
modern หรือเป็น
ค่ะ
เป็นแบบ postmodern early contemporary เนี่ยเขาก็ยังโชว์สิ่งเหล่านี้อยู่แต่เขาอาจจะมี
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
artist คนคือคือ museum อ่ะมันจะมีสิ่งที่มันเป็นถาวรโชว์ถาวรแล้วก็จะมีสิ่งที่หมุนเวียนใช่ไหมมันมันก็จะนั่นไปแต่ถ้าในส่วนแกลเลอรี่อ่ะมันก็มีปิดปิดเปิดเปิดอ่ะแกลเลอรี่ที่เคยโชว์ด้วยที่ปารีสมันก็ไม่ไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วมันก็มีแกลเลอรี่ใหม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ
วงการ art fair อย่างเนี้ยผมไป art fair มาอันหนึ่งเป็นอ่าอ่า Art ปารีส ซึ่งผมเคยไปเมื่อ
ค่ะ
ปีสองพันสิบ สิบห้าหรือสิบหกเนี่ย แล้วก็ไปอีกทีเนี่ยก็คือปีเนี้ยสองพันยี่สิบสี่มันก็เกือบสิบปีแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ผมก็เห็นว่าเอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงถ้าถ้าถ้าถามตัวผมเนี่ยผมว่าคุณภาพของครั้งก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ครั้งนี้มันมัน
ค่ะ
drop drop ลงไปอะไรเงี้ย
ค่ะคือที่ถามเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเนื่องจากว่าอย่างเนี้ยอะวงการของเมืองไทยใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะในส่วนของวงการศิลปะในเมืองไทยมันก็ดูเหมือนกับเอ่อ มีความเคลื่อนไหวเยอะเหมือนกันถูกไหมคะซึ่งก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะความเคลื่อนไหวระหว่างเราแล้วก็ความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยมันต่างกันยังไงหรือว่ามันต่างกันเพราะวัฒนธรรมหรือมันต่างกันด้วยเรื่องเรื่องของรสนิยมมันต่างกันยังไงคะพี่ตะวัน
คือ ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เขาเคยเป็นผู้นำ เคยเป็นแบบ center ของของโลกมาก่อนทางด้านทางในใน
อ่าฮะ ค่ะ
ในเรื่อง art นะครับ
ค่ะ
เมื่อประมาณประมาณร้อยปีที่แล้ว
อือฮึ
ยุคที่ทุกคนอ่ะต้องไปต้องไปปารีสปิกัสโซเป็นคนสเปนก็ต้องไปปารีสฟานโก๊ก
ค่ะ
คนฮอลแลนด์ก็ต้องไปทุกคน โมดิเกียนี่เนี่ยเป็นอิตาเลียนเนี่ยทุกคนต้องไปที่ปารีสเพราะมันเป็น center
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้ว เขาก็ เหมือน เหมือนเขาเปิดอะแต่แต่แต่ผมอะอ่านไปอ่านประวัติศาสตร์ดูในช่วงนั้นอะคนเหล่าเนี้ยก็ถูกคนไม่เข้าใจเหมือนกันก็จะมีพวกคนที่ยังไม่เข้าใจว่าคนเหล่าเนี้ยเขาทำอะไรกัน
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันมันเจริญมากๆอ่ะในในเรื่องนี้มันเป็นเป็น
ค่ะ อือฮึ
แนวหน้ามันเป็น center เพราะฉะนั้นมันก็เลยรวมศิลปินที่เก่งๆแล้วหลายคนก็ก็เนี่ยก็เหมือนงานเขาก็อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
museum ที่ที่ปารีส
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้โลกมันก็มันก็ต้องเคลื่อนไปอะนะเพราะแต่แต่แต่เราก็ต้องเข้าใจว่า
อือฮึ
art เนี่ยมัน มันก็ต้องพึ่งพาทุน มันไม่ได้เกิด
ค่ะ
ลอยๆมัน
ค่ะ
มัน แล้วมันก็จะมีอ่าความ เคลื่อนไหวหรือความเปลี่ยนแปลงอ่ะ มามาจากพวกเศรษฐกิจและการเมืองด้วย
ค่ะ
เหมือน
อือฮึ
เหมือนตอนเนี้ยโลกเรามีสงครามใช่ไหม
อือฮึ
ประเทศที่มีสงครามอยู่เนี่ย art มันก็อาจจะ ไม่เคลื่อนไหวนัก หรือหรือว่าหรือว่าอาจจะมีคนที่ทำอะไรอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยคนยังไม่ได้เห็นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นพูดถึง
อือฮึ
market พูดถึงอะไรมันก็จะไม่ไม่ได้ฟู่ฟ้าเพราะว่าประเทศมันมีสงคราม
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันจะมีอะไรขึ้นมามันก็ปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะแต่แน่นอนนะคะเดี๋ยวนะคะอย่างที่พี่ตะวันเนี่ยกลับมาแล้วจากฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะความเคลื่อนไหวของพี่ตะวันอีกนะคะแต่เดี๋ยวยังไงโยขอพักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ
ครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
เจาะลึกทุกประเด็นข่าว รู้เรื่องราวทุกประเด็นร้อน ในรายการจับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน พบกับสุภาพคลี่ขจาย และนราพงศ์วัยวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมง และเวลา ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็น ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ รู้ทันเกมการเมือง จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม และ Facebook คิว เอฟ เอ็ม
ทราบแล้วเปลี่ยนเสี่ยงเศรษฐกิจวิเคราะห์สุดๆ ฟังสดๆ ประเด็นฮอตหุ้น เศรษฐกิจ การเงิน การลงทุน บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น ทุกเสาร์อาทิตย์ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นำทีมโดยเซียนข่าวรุ่นเก่า รัฐกรอัสดรธีรยุทธ พิชาภาศักดิ์มังกร พร้อมทีมกูรู ดรธีรณะพงษ์มคพัฒน์หมูบิน นาสิทธิ์ประเสริฐสกุล กระทิงอ้วน สมพงษ์เบญจเทพานันท์ชลชาติ วรวุฒิจงสถิตย์เสี่ยงเศรษฐกิจเราให้ข้อมูล คุณตัดสินใจ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการนะคะกำลังพูดคุยอยู่กับคุณตะวันวัตุยาค่ะค่ะพี่ตะวันคะคราวนี้อ่ะเรามาพูดคุยกันต่อนะคะว่าอ่ะตอนนี้กลับมาจากฝรั่งเศสแล้วนะคะพี่ตะวันมี plan สำหรับตัวเองว่าจะมีอะไรใหม่ๆให้กับพวกเราชาวไทยได้ชมกันบ้างคะ
คือก็ต้องขอโทษด้วยนะผมไม่ไม่ได้มี plan ที่จะโชว์ที่ประเทศไทยเลย
อ้าวอ้าวเนี่ยเมืองไทยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูพี่ตะวันจริงนะโอ้
คือคือคืออย่างเงี้ยครับผมว่าส่วน artist ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆผมอะนะที่เป็นอาร์ติ artist โดยอาชีพอะมันต้องมี
ค่ะ
การ plan ล่วงหน้าประมาณสองปี
ค่ะ ค่ะ
คนอาจจะมากกว่านั้นอย่างผมเนี่ยก็จะโดยมากก็จะมีประมาณปีหรือสองปีเนี่ย
อือฮึ
plan ล่วงหน้า
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่สองปีที่แล้วเนี่ยก็คือไม่มี ไม่มีโชว์
อือฮึ
เลย ถ้ามีมันก็เป็นแบบเป็นโชว์แบบเหมือน
ค่ะ
นิดๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นโชว์แบบโซโล่หรือว่าเป็นโชว์
ค่ะ ค่ะ
งานชุดใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่แต่แต่จริงๆก็จะมีโชว์เล็กๆปลายปีนี้นะครับที่เชียงใหม่
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่าเป็นเป็นโซโล่อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นโชว์ทางการได้แต่ว่าก็อาจจะไม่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 ได้เต็มที่มากนะเพราะ gallery space
ค่ะ
ไม่ใหญ่
อือหือ
ครับ
ค่ะ
ก็หลังหลังจากเนี้ย
ก็เตรียมเตรียมไว้แล้ว
ผมจะมีโชว์ที่อ่าญี่ปุ่นครับจะมีโซโล่ปลายปีที่โตเกียว
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เป็นงานเป็นงานชุดที่ทำที่ฝรั่งเศสเนี่ยครับตอนเนี้ย
ค่ะ
ส่งไปถึงโตเกียวแล้ว ครับ
อือหือ ก็เรียกว่านะคะเป็นคิวคิวฮอตต่างแดนจริงๆแต่ที่สำคัญตอนนี้นะคุณคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะแต่ว่าเดี๋ยวเดือนตุลานะคะมาดูของโยก่อนที่โยไป curator ก่อนไปที่ตะวันด้วย <laughs> นะคะหนึ่งชิ้นนะคะเอามาอวดให้น้องนะคะค่ะคราวนี้ว่าพี่ตะวันคะอย่างอ่านแน่นอนแหละว่าเราพูดถึงเรื่องราวของงานศิลปะแล้วเราคงยังเอาใกล้ๆเวลาที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตสัมภาษณ์อีกทีนึงดีไหมคะที่มันแบบว่ามีอะไรคืบหน้าแต่เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้
ได้
จากจิตรกรไปเป็นดีเจได้ยังไง ไปเปิดเพลงเปิดแผ่นกับเขาได้ไงทำไมเวลาก็ไม่ค่อยมีแต่ทำไมอยู่ดีๆก็แบบเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหน้าที่แล้วฮะ
อย่าเรียกว่าดีเจเลยครับเป็นแบบเหมือนตกกระไดพลอยโจรนิดนึงคือเหมือน พี่พี่ท็อปอะครับพี่ท็อปจาง อ่าพี่เขาทำอ่า
ค่ะ
คล้ายเป็นแบบเป็น art fair ที่ที่อ่าโรงแรมอะไรนะ มันมันชื่ออาร์อาร์เบิลอาร์คอลเลกชัน
ค่ะ
something
ค่ะ
แล้ว เนี่ย พี่เขาโทรมาบอกว่าตะวัน ตะวันมีแผ่นเยอะมากเลยเนี่ยพี่อยากให้มาเปิดเพลงให้หน่อย ผมบอกผมไม่เคยไปเป็นแบบเปิดเพลงอะไรทำไม่เป็นอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนช่วยมีอะไรเงี้ยสมผมกว่าจะรู้ตัวอีกทีคือวางหูไปแล้วรับปากไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่า
ผมก็แบบทำไงดีเนี่ย ก็เลย ต้องหัดนิดนึงนะครับเนี่ยให้ดูข้างหลังผมเนี่ยมันเป็น มันเป็นเครื่องเครื่องเครื่องที่แบบเซตไว้สำหรับซ้อม
เยอะมาก อ่านี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมนะคะย้อนเดี๋ยวเดี๋ยวพอรายการเสร็จแล้วย้อนไปดูได้นะคะใน
หลังจากนั้น
คิว เอฟ เอ็ม เนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยโอ้โห
ครับ
นี่พี่นี่จริงจังเลยนะเนี่ย
ก็ก็ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากแบบไปเงอะงะไม่อยากแบบไป งงไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียกว่าตัวเองว่าเป็นดีเจนะครับเรียกว่าเป็น
ค่ะ
collector ดีกว่าเป็นเป็น vinyl collector แล้วก็เอาคอลเลกชันตัวเองมาเปิดให้เพื่อนฟังอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ก็มีก็มีก็มีแบบคนแบบว่าขอให้ไปเปิดบ้างอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย โยโยก็ยังขอเลยพี่ค่ะพี่ <laughs> คือคือจะบอกว่าปกติอะอย่างเราเคยสัมภาษณ์กันก็จะเห็นอยู่แล้วเออพี่ตะวันนะเป็นคนชอบเล่นแผ่นเสียงนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งพี่ตะวันลุกขึ้นมาแบบเฮ้ย พี่เขาไปเปิดแผ่นเสียงด้วยเหรอเขาไปเป็นดีเจด้วยเหรอพอล่าสุดไปไปไปเห็นงานอ่าเปิดเปิดตัวนะคะ Art Space ของพี่เก่งอรรถสิทธิ์ปกป้องอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบว่าเป็น guest เป็น วี ไอ พี เป็นเซอร์ไพรส์มากเลยไปไปเปิดแผ่นซะงั้น เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วนี่นี่ศิลปินอย่างตะวันวัตุยามีมุมแบบมีมุมดีเจด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจริงๆแล้วพี่นี่เป็นคนที่มาสนใจทางด้านดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่คะมันเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องศิลปะหรือเปล่า
คือคือคือฟังเพลงมากกว่าครับผมเป็นผมฟังผมดนตรีไม่ไม่เป็นนะครับแต่ก็ชอบฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ไอ้แผ่นเสียงเนี่ยมาเริ่มสะสมช่วงที่มันยังราคาถูกอยู่ครับ
ค่ะ
ช่วงปีสองพัน สองพันแปดสองพันเก้าเนี่ย ใช่ประมาณเนี้ยตอนนั้นมันยังรักมันมันไม่มีใครสนใจเลยแล้วมันราคาถูกมากผมไปอเมริกาเนี่ยปีสองพัน
ค่ะ
สิบสี่ใช่ใช่สองพันแปดสองพันเก้าช่วงนั้นยังยังยังไม่ได้เริ่มผมมาเริ่มซื้อจริงๆประมาณปีสองพันสิบ
ค่ะ
สิบสามสิบสี่อะไรเงี้ยตอนนั้นอะอยู่ไปอเมริกาครั้งแรกแล้วก็
ค่ะ
ร้านแผ่นเสียงอะแผ่นละ
ค่ะ
ดอลลาร์
อ่าหนึ่งเหรียญ
ทุกแผ่นดอลลาร์อะไรเงี้ย
อ่า
คนไม่สนใจเลยผมก็เริ่มเริ่มซื้อตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วหนึ่งกระแสแผ่นเสียงก็กลับมา ผมก็เหมือนเก็บมาแล้วก็เก็บไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วตอนนี้นี่แผ่นที่แพงที่สุดเนี่ยราคาเท่าไหร่ละคะ
ๆเอ่อ รู้สึกจะประมาณเจ็ดพันมั้งครับ เจ็ดพันบาท
โอ้โอ้ค่ะ
อ่าก็แปดพันฟันซื้อนิดนึง
<laughs>
แต่แต่ผมไม่
แล้วแนวเพลง
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีแผ่นราคา อ๋อจริงๆมันมีแพงแพงกว่านั้นนะครับแต่ว่าผมอะไม่ได้ใช้ตังค์ซื้อผมใช้รูปไปแลก
อ่ะ อ๋อ
เป็นแผ่นแจ๊ส
นี่แหละ
เอส
นี่แหละศิลปินคือหนึ่ง
ประมาณประมาณประมาณสามหมื่นมั้งแผ่นนั้นนะรู้สึก
อ่า รูปอะแลกแผ่นเสียงได้รูปยังแลกส่วนลดของเครื่องเสียงได้เพราะสามารถไปแลกได้พี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
แลกเครื่องเสียงทั้งหมดเลยทั้งชุดเลย
พี่หนุ่ม
แลกแลกมาหลาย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 อย่างนะ
พี่ ค่ะพี่หนุ่มวรพัฒน์นะคะเป็น collector นะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วพี่ก็เป็นแบบว่านะคะเจ้าก็ถือว่าเป็นเป็นเจ้าเจ้าแห่งเครื่องเสียงนะคะก็อย่างที่บอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะศิลปินนะคะอย่างโยเนี่ยบางทีไปทานข้าวอย่างเงี้ยเขาอยากได้รูปบางทีโยก็เคยเคยกินข้าวค่ะแลกวาดรูปอ่ะให้เขาแล้วเขาไม่ยอมเก็บเก็บเงินค่าอาหารเพราะอยากได้รูปอีกก็มีนะคะเด็กเด็กก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมารู้สึกเออเราควรต้องเอาทางเอาดีทางด้านนี้แล้วดูท่าทางเพราะมีคนยอม
เป็นแบบแบบ เป็นแบบปิกัสโซนะ
ค่ะ ใช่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 เป็นปิกัสโซ
ข้าวแล้วก็เลี้ยงทั้งธนาคาร
ค่ะพี่พี่ตะวันคะและอะอย่างนี้อย่างแน่นอนอย่างอย่างการฟังเครื่องเสียงนี่มันมีแนวเพลงไหนเป็นแนวเพลงโปรดหรือศิลปินคนโปรดบ้างคะ
โอ้ยผมฟังหลากหลายแนวอะครับผมฟังแจ๊สผมฟัง ร็อกฟังซาวด์แทร็กก็เยอะครับเพราะผมชอบดูหนัง
ค่ะ
ถ้าจะ พูดชื่อมันก็แบบเยอะครับมันมัน
ค่ะอือหือ
แต่ว่า แนวที่เอาเอาเอาแนวที่ที่ไม่ไม่ถนัดดีกว่านะครับก็เป็นเพลงหนักๆนะครับพวก
อ่าฮะ
heavy metal เนี่ยผมจะไม่ถนัด
อ่า ค่ะค่ะ
นอกนั้นจะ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 ฟังหมดเลย
ค่ะก็เดี๋ยวช่วงวันงานโยเดี๋ยวอาจจะรบกวนพี่ตะวันไปเปิดแผ่นสุนทราภรณ์นะเพราะโยชอบสุนทราภรณ์มากโยชอบครูเอื้อโยชอบคุณมัณฑนาโมลากุลคือหลายคนเห็นหน้าโยแบบเอ๊ะตายแล้วชอบแบบนี่แหละเพลงโปรดโยเลยขึ้นรถปั๊บได้ยินทันทีนะคะ
อืม อืมอืม
ค่ะพี่ตะวันคะคราวนี้ว่าอ่ะเรากลับมาถึงในเรื่องราวของศิลปะบ้างนะคะถามพี่ตะวันหน่อยค่ะว่าอ่ะอย่างปีนี้เดี๋ยวจะต้องมีที่ญี่ปุ่นแล้วปีหน้าพี่ตะวันมี plan ว่าจะต้องไป residency ที่ไหนหรือเปล่าคะ
ก็ผมยังดูดูอยู่ว่าผมอาจจะกลับไปที่ฝรั่งเศสอีกแต่คราวเนี้ยผมอาจจะอยู่ที่ปารีสครับเพราะว่าเนี่ยเมื่ออ่าช่วงต้นปีที่ที่ไปมาเนี่ยผมอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยที่ลาโฮเชลมันเป็นเมืองชายทะเล
ค่ะ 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 อือฮึ
มันเป็นเมืองท่าอยู่ กลางๆห่างจากปารีสคือนั่งรถไฟสามชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่ามันก็ดีในแง่ของการที่เรามีโฟกัสทำงานไม่ไม่ต้องวอกแวกอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ อือหือ
ข้อไม่ดีก็คือผมมาอยู่ห่างเพื่อนๆผมเพราะว่าผมมามีเพื่อนฝรั่งเศสเยอะ
ค่ะ อือฮะค่ะ
แล้วเกือบทุกคนจะอยู่ที่ปารีส
ค่ะ
แล้วก็ บางทีเราก็อาจจะเราด้วยความอยู่ไกลเนี่ยเราก็อาจจะเหนื่อยไปอ่ะเราอาจจะ
อือหือ
ไม่ active เพราะเราไม่ได้ดูโชว์ที่มันใหม่ๆหรือ
ค่ะ
ได้อะไร คือคือมัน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 มีข้อดีและข้อไม่ดีครับงวดนี้ก็เลยอยากจะลองอยู่ที่เมืองในเมืองดู
ค่ะ
อาจจะฝรั่งเศสครับ
ค่ะ ค่ะพี่ตะวันคะอย่างแน่นอนอย่างพี่เก่งอะค่ะพี่เก่งอรรถสิทธิ์เนี่ยเป็นแบบสนิทกันใช่ไหมคะคราวนี้พี่เก่งเขามี
ครับ
art space เป็นของตัวเองแล้วนะ พี่ตะวันนะมีวางโครงการไหมว่าจะสร้างพื้นที่ศิลปะให้กับตัวเองขนาดใหญ่แบบนั้นบ้าง
ผม ไม่ไม่มีความแบบรับผิดชอบหรือความแบบ อะไรอย่างขนาดนั้นชอบแบบผมชอบชอบอยู่เงียบๆมากกว่า
อ่าฮะ
คงคงไม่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 คิดจะทำก็ถ้ามีเรามีงานเราก็ไปหาสเปซที่เหมาะสมกับงานชุดนั้นของเราโชว์ก็พอเราไม่ต้องไม่ไม่ต้องแบบ
ค่ะ ค่ะ
มารับผิดชอบการจัดการอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับคงคงไม่
พูดพูดเหมือนเวลาที่ถามคนที่แบบว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนกันและรักกันอย่าชวนเปิดร้านอาหารเลย
อืมอืมอืม
<laughs> พอ
มันมันมันต้องชอบอะครับ
พอ
คือ
ค่ะ
ผมคิดว่าคนเปิดร้านอาหารแล้วคนที่ทำด้วยเนี่ยก็คือเขาชอบทำอาหาร
อือหือ
เขา ชอบบริการชอบ พบปะผู้คนอะไรเงี้ยแต่ผม
ค่ะ
ช่วงหลังนี่ผมชอบปลีกวิเวก
อ่าใช่ใช่ใช
เพราะฉะนั้นคงคงไม่ไม่คงไม่ไม่ไม่ทำอะไรแบบนั้นนะ
่ ใช่เพราะว่าเห็นเห็นพี่ตะวันอ่าตามงานแทบไม่เคยเห็นเลยนะน้อยมากไม่เห็นเลย อ่า
ก็
แล้วก็ ค่อนข้างจะเก็บตัวมากขึ้นด้วย เพราะอะไรคะพี่เพราะว่าเราเดินทางบ่อยแล้วหรือเราเองเรามันถึงเวลาที่บางทีพอเรามีเวลาเป็นของตัวเองเราก็อยากที่จะใช้เวลานั้นกับตัวเองมาก
อืม โอเคอันหนึ่งก็อันนี้ผมก็บอกหลายๆคนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมวาดรูปตอนกลางคืนเนี่ยแล้วถ้าผมมาออกไปงานผมก็จะฟาวไปแล้วกลับมาแล้วจะเหนื่อยไปมันจะวาดรูปไม่ได้
อืม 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 อืม
ก็เลยเป็นเหตุหนึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ไม่ค่อยได้ไปงานแล้วอีกเหตุผลก็คือเหมือน
อืม
ช่วงหลังเนี่ย ผมอะ วาดรูปได้น้อยลง
อืม
แต่ว่ามันโฟโฟกัสในการทำงาน quality อ่ะมันดีขึ้นแต่ว่ามันมันไม่ได้
อืม
ไม่ได้มีความอยากที่จะวาดได้ทุกวันเหมือนเหมือนตอนอายุน้อยกว่า
เหมือนเดิมอ่าฮะ
นั้นเราก็จะต้อง คือผมอะ ผมชอบวาดรูปไงถ้าวันเนี้ยเหมือนตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าวันเนี้ยเราวาดรูปได้
อื ม
ผมก็
ค่ะ
ใครจะเป็นจะตายเลยผมไม่ไปอะผมจะอยู่ สตูดิโอเพื่อวาดรูป
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึนี่แหละก็วิถีศิลปินเนาะคือเข้าใจพี่ตะวันเลยว่าพอพอมันถึงเนี่ยตรงตรงช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ อ่ารูปภาพหรือของที่มันอยู่ตรงหน้าเราอ่ะมันรู้สึกมันมันเอาวิญญาณของเราแล้วแล้วจิตวิญญาณจิตวิญญาณของเราอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วเราก็ไม่อยากจะทำอะไรละนอกจากที่จะ concentrate จากตรงนั้นนะคะก็เรียกว่านะคะตอนนี้เนี่ยหากใครอ่านอย่างแน่นอนหนังสือพี่ตะวันยังมีอยู่ไหมเผื่อใครสนใจที่ยังอยากจะซื้อหนังสือพี่ตะวันผลงานเก็บเอาไว้อะค่ะ
ก็มีซื้อได้จากทางเพจหนังสือครับยังเหลือนิด
ค่ะอือฮะ
ก็เอาเอเชียบุ๊กครับจะมีวาง
ค่ะ ค่ะ ก็ที่เอเชียเอเชียบุ๊กนะคะ
ครับ
หรือไม่ก็จะเป็นเพจตะวันวัตุยาใช่ไหมคะ อันนั้นก็สามารถที่จะไปดูได้นะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าข้างในอ่ะภาพสวยมาก
อืมอืมอืม
ดีมาก เห็นแล้วแบบโอ้โหแบบ คือคือจะเห็นความตั้งใจของของของพี่ตะวันเนี่ยในส่วนของหนังสือแต่ละเล่มแต่ละเล่มค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะมีหนังสือเล่มใหม่ออกมาอีกหรือเปล่าคะพี่ตะวัน
อ่ายังก่อนนะครับแบบทำหนังสือทีก็เหนื่อยเหมือนกันครับผมขอเบรกเบรกก่อนขอขอ concentrate กับงานชุดใหม่ก่อน
ค่ะ ตื่นเต้นและอยากเห็นและงานชุดใหม่ ถ้ายังไงแล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตะวันมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการของโยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยจะขออนุญาตมาอัปเดตพูดคุยกันอีกนะคะ และมากกว่านั้นนะคะ
มาก
เดี๋ยวจะต้องมีนี่แหละค่ะปะทะคารมลับฝีมือกันกับพี่เก่งอรรถสิทธิ์
อืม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 
เพราะสองคนนี้นะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเขาอยู่ด้วยกันนี่แบบอื้อหือ เข้มข้นมากข้นคักยิ่งกว่ากินกาแฟอเมริกาโน่อีกค่ะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ตะวันวัตุยามากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณ
คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะ
กันครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะคะ โยจะมาอัปเดตเรื่องราวของวิถีถิ่นวิถีไทยที่โยไปที่จังหวัดพิษณุโลก และนอกจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโยจะพูดคุยอะไรกับอาจารย์เต้ พี่ตะวันรู้จักอาจารย์เต้ไหม
โอ้โหสนิทกันเลย
ค่ะพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันของอาจารย์เต้ที่เราจะมาคุยกันเรื่องประวัติประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมกัน
ต้อง ต้องฟัง
แต่จะเป็นหัวข้ออะไรต้องติดตามค่ะ อาจารย์เต้เขาบอกอยู่ไว้นะคะพี่ตะวันว่าคุยเขาได้ทุกเรื่องห้ามคุยเรื่องศิลปะ เออ เพราะเขาเบื่อแล้ว ขอคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์ที่เราชอบบ้างนะคะถ้าไงแล้วนะคะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ วันนี้นะคะ โยและทีมงานทุกคนคงจะต้องลาไปก่อนค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดขับรถอยู่ขอให้กลับบ้านดีๆนะคะ ใครถึงบ้านแล้วอาบน้ำนอนหลับฝันดีแล้วพรุ่งนี้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตะวันค่ะ รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
รายการที่เล่นที่จริง คิดแบบเด็กวัด คุยสมบัติสำนวนแบบบ้านๆฟังแล้วอารมณ์จะสำราญทำงานจะสำเร็จคลื่นข่าว เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม ขอเสิร์ฟนักพูดสองสุพันโทสุธีสุขสากล กับดรสุรวงศ์วัฒนกูล โบราณว่ากันมานานแล้วว่า โง่มาก่อนฉลาด นั่นสิผู้พันกับ